สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ คุณผู้ชมทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการหาอยู่หากินกับธรรมชาตินะครับผม วันนี้น้าหวังก็ออกหมายมา ตกเบ็ดอีกแล้วครับ วันนี้มาตกปลา ตะกร้อตะข่าย ตะกร้อหน้าดินนะครับผมน้าหวังลงไปตะกร้อตะข่ายสองคัน กับตะกร้อหน้าดินหนึ่งคันนะครับ เมื่อกี้นี้คันแดงมีดึงนะครับ ตึกๆอยู่นะครับ เป็นตะกร้อตะข่ายนะครับผม แล้วก็คันดำ คันเล็ก ก็เป็นตะกร้อตะข่ายนะครับ เบ็ดน้าหวัง สามคันครับผม เดี๋ยวน้าหวัง ลงไป ดูเบ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ดึงแล้วนะครับ วันนี้ก็จะลมแรงไปหน่อยนึงนะครับผม ตัวครับผมมันมาแล้วครับ คันดำก็ดึงนะครับ มาแล้วครับผม มันมาแล้วครับตะกร้อตะข่ายได้สองตัวเลยครับคันละตัวครับผม ตะกร้อตะข่ายก็แบบนี้แหละครับ หากินง่ายครับ น้าหวังก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าจะมีความหมานอีกหรือเปล่านะครับ กำลังเอาอีกคันนึงขึ้น คันกิน โอ้ อะไร โอ้ปนินปนิน โอ้โห ใสสวยเลยครับผม นี่ครับ ใสสวยเลยครับ ได้แล้วครับมันมาแล้วครับหน้าดิน แต่ก็หน้าดินมาแล้ว ก็หน้าดินทำงานแล้วครับ เดี๋ยวไปเอาอีกคันนึงขึ้นก่อน โอ้ นี่ คันนี้ อุ้ยติดไม้คันนี้กระสือครับ <laughs> กระสือ สองตัวครับผม เก็บก่อนครับ ไปครับไปลงเบ็ดครับ ลื่นลื่นลื่น มาแล้วครับ คุณผู้ชมครับมาแล้ว เข้าฝนมาแล้วครับ น้าหวังก็ ยังได้ไม่เท่าไหร่เลย <laughs> ฝนก็เริ่มมาแล้ว เขาฝนมาแล้ว เงียบเลยครับตอนนี้ ไม่กระดิกเลยครับ น้าหวังก็นั่งเหงามานานแล้วนะครับชั่วโมงกว่าแล้ว เดี๋ยว น้าหวังเอาเบ็ดขึ้นมาเช็คเหยื่อก่อนนะครับ ตีลงไปนานแล้วเหยื่ออาจจะหมด โอ้ยเหยื่อหมดครับเหยื่อหมด <laughs> เดี๋ยวน้าหวัง ใส่เหยื่อใหม่ครับ สลัดมองก่อนครับ เอาขยะออก หมดเกลี้ยงเลยครับเหยื่อ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อ หมักนะครับ น้าหวังหมักเอง ทำเองครับ ซื้อลำเขามาแล้วก็มาหมักเอา นี่ครับน้าหวังจะปั้นไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลงเลยครับ ตีลงไปแล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อยครับผม เอาคันนี้ขึ้นมา ขึ้นมาดูเงียบเลย โอ้โห คันนี้เหยื่อไม่หมด เหลือหน่อยหนึ่ง สงสัยจะเป็นปลาเล็กครับปลาเล็กกิน ปลาตัวเล็กกว่า ตาตะข่าย เลยไม่ติดตะข่ายนะครับ ตะข่ายที่น้าหวังใช้วันนี้ก็ เจ็ดเซนครับ ตะข่ายเจ็ดเซน ปั้นลงไปใหม่ หวังก็จะปั้นกลมๆนะครับผม ก็ไม่กลมมากนะครับ จะเป็นวงรีหน่อยๆ สลัดตะข่ายก่อนครับ ไป ลง กระสือ ลงไป กินปลานิล หมานๆครับผม นั่นแหละ ไปละ <laughs> น้าหวังให้กระสือลงไปกินปลานิลแล้วครับ ไปจับปลานิลมาให้น้าหวัง <laughs> เยี่ยงตับ <laughs> เออ แห้วครับแห้ว โอ้ ดึงอย่างแรงเลยครับ ไม่รู้ปลาอะไร <laughs> อยู่เปล่าไม่รู้เนี่ย เอ้าน่าจะอยู่สายอ่อน สายย่อนอยู่ อยู่ไหม โอ้อยู่อยู่อยู่ เอานี่ก่อน คันนี้ตูดกระดกเลยครับ โอ้ กินพร้อมกันเลย <laughs> กินพร้อมกันเลย ปลาอะไร นี่ปลาอะไรโอ้ตัวนี้ โอ้ยตัวนี้สุดยอดเลยครับผมนี่ โอ้โห โบโบเลย สุดยอด <laughs> ฮุกเลยครับวันนี้ เอาคันนี้ขึ้นก่อน คันนี้เป็นยังไงหิวไหม โอ้คันนี้ก็อยู่ครับผม คันนี้ใสสวยเลยครับ น้าหวังเปลี่ยนมาเป็นตะกร้อหน้าดินแล้วครับ นี่ครับ เหยื่อน้าหวัง น้าหวังก็จะปั้นอยู่ประมาณนี้นะครับผม ไปครับไปลงเบ็ดกันครับ เมื่อกี้เอาขึ้นมาสองตัวสองคันเลยครับ ลุ้นกันใหม่ครับผม เมื่อกี้น้าหวังก็ว่าจะกลับบ้านนะครับ พอดี เมื่อกี้นี่รุ่นใหญ่เขาเข้ามากินเหยื่อน้าหวังก็เลยอยู่ต่ออีกหน่อยนึงครับ ก็ประมาณครึ่งโลนะครับตัวเมื่อกี้นี้ สุดยอดเลยครับผม มาหมายนี้น้าหวังก็เพิ่งจะได้ตัวใหญ่ วันนี้แหละครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม ตัวใหญ่มันเข้าตอนเย็นนี่เองครับ ตอนเช้าก็ไซส์สวยตัวเล็กนะครับเข้าอยู่ ตอนนี้น้าหวังเปลี่ยนมาเป็นตะกร้อหน้าดินสองคันครับคันดำ คันแดงนี่ก็เป็นตะกร้อตะข่ายอยู่เหมือนเดิมแต่ก็นิ่งเลยครับ ตะกร้อตะข่ายตอนนี้ไม่เข้า เหยื่อหมักน้าหวังนี่ใช้ได้เลยครับ ลุ้นต่อครับลุ้นลุ้น วันนี้น้าหวังก็ ว่างครับ วันนี้ว่างงานก็เลยออกมาหากับข้าวครับ การตกปลาของน้าหวังก็จะมีได้มากได้น้อย บางวันก็แห้ว บางวันแห้วก็ไม่ได้ลงคลิป บางวันก็ได้เยอะก็ได้ ลงคลิป วันนี้มีเวลาหน่อยครับเลยนั่งถึงเย็น เมื่อกี้ตอดเงียบไปเลย ฝากคุณผู้ชมติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าหวังด้วยนะครับ เงียบเลย <laughs> ลุ้นครับลุ้น สายก่อน ช่วงสิบโมงเช้านี่ ปลาเข้าดีครับเข้าตรงช่วงน้าหวังลงตะกร้อตะข่าย พอบ่ายมานี่ ไม่ค่อยเข้าพอมาช่วงสามโมงนี่ มาเข้า บ่อยหน่อยครับเข้าดีหน่อยช่วงสามโมง ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วครับ เมื่อกี้น้าหวังดูเวลาก็ สี่โมง เดี๋ยวน้าหวังจะนั่งอยู่อีกสักชั่วโมงหนึ่งครับ ได้ไม่ได้ก็ กลับบ้านครับ ลมแรงไปหน่อยครับวันนี้ เอา อยู่ไหม เหม่อไปหน่อยครับ <laughs> อยู่ครับอยู่ โอ้ ตัวเล็กแต่ดิ้นแรงครับปลาขาวครับปลาขาว อืม แรงดีปลาขาวนี่ ดึงเบ็ดดิ้นดงดงเลย อยู่ไหมเนาะ เอาอยู่ครับ ฮึบมาอีกแล้วครับผม ใสสวยๆเลยครับช่วงเย็นสุดยอดครับผม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว คันเดิม <laughs> คันเดิมคันเดิม ของหมานตอนเย็น โอ้ โอ้โห มาอีกแล้วไซส์สวยไซส์สวยหมานหมานเหมือนมีปลาตอดครับสายหย่อนหย่อนสายหย่อน เดี๋ยวนาวาเอาขึ้นดูกันนะครับ เหมือนมีปลาติดนั่น <laughs> ว่าแล้ว โอ้ มารอบนี้ แพ็คคู่มาเลยครับผม ปลานิลกับปลาขาว หมานๆครับผมครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับผม น้าหวังก็เลิกแล้วนะครับน้าหวังก็เก็บเบ็ดแล้วครับสองคันเหลืออีกหนึ่งคันน้าหวังก็จะเก็บเบ็ดแล้วก็จะกลับบ้านนะครับผม ก็ ปลาในกระชังดิ้น <laughs> สะดุ้งปลากระชังดิ้น ก็เดี๋ยวคลิปนี้น้าหวังก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม วันนี้ก็หมานมากเลยครับ วันนี้หมานพอสมควรเลยได้กับข้าวแล้วครับ กลับบ้านอย่างเสือเมียไม่ด่าแล้วครับ วันนี้เดี๋ยวน้าหวังให้ดูผลงานครับผม นี่ครับเบ็ดน้าหวัง วันนี้มาสามคัน สองคันนี้ก็เก็บแล้วนะครับผม เหลืออีกหนึ่งคันน้าหวังก็จะเก็บแล้วก็จะกลับบ้านนะครับผม นี่ครับผลงานของน้าหวังวันนี้นะครับ นี่หมานพอสมควรเลยครับ วันนี้ได้เยอะเลยครับ กลับบ้านอย่างเสือเมียไม่ด่าแน่นอนครับวันนี้ <laughs> หมานๆครับผม ดิ้นใหญ่เลยครับปลาขาว